ผู้ใหญ่ของพรรคได้มอบหมายให้ฝ่ายกฎหมายซึ่งเป็นผมมาทำหน้าที่รับหนังสือ ซึ่งต้องกราบเรียนว่าเป็นข้อเสนอที่ดี พรรคเพื่อไทยยินดีรับข้อเสนอทุก ข้อเสนอของพี่น้องประชาชน ในการแก้ปัญหาในกรณีของท่าน มันจะต้องทำเป็นนโยบาย ก็ต้องรับแล้วก็ต้อง
ใช่ใช่ต้องการให้เป็นนโยบายของพรรค
มอบให้กับพรรคเพื่อ
กรรมการบริหารพรรคพิจารณานะ
ใช่ครับเพื่อไปทำเป็นนโยบายของพรรคหรือเข้าสู่ที่ประชุม ของ
คณะกรรมการบริหารพรรค
ผู้บริหารพรรค
กรรมการบริหารพรรค
ครับ ในการพิจารณาว่า จะดำเนินการอย่างไรต่อ ประเด็นที่สองก็คือ ในการแก้ในที่ท่านยื่นมาเนี่ยมันจะต้องแก้กฎหมายรวมทั้งกฎหมายรัฐธรรมนูญด้วย เพราะฉะนั้นด่านแรกเรามีสว250 คน นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากพรรคการเมืองใดที่จะแก้ปัญหาได้ มันจะต้องเอาเสียงชนะเกินสวเราถึงจะเป็นหรือถึงจะมีโอกาสในการแก้มีโอกาสได้แต่แก้ได้ไม่ได้
ใช่ใช่
มันสุดท้ายก็อยู่ที่รัฐสภา
อีกเรื่องหนึ่งอันนี้อีกเรื่องหนึ่ง
นะครับ คือต้องกราบเรียนว่า พรรคเรื่องนี้พรรครับและมีข้อเรียกร้องพรรคก็จะรับไว้ในการเพื่อแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่า นะครับ เพราะว่า ตามองค์กรท่านก็คือเพื่อสันติภาพทำให้ทุกคนมีความสุขภายใต้กฎหมายและอยู่ในพื้นแผ่นดินไทยอย่างสงบสุขด้วย เพราะฉะนั้นหนังสือนี้ก็จะยินดีที่จะรับแล้วก็นำสู่กระบวนการของพรรคต่อไป แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่มาเยี่ยมเยียนพรรคเพื่อไทยวันนี้ ยินดีว่าพรรคเพื่อไทยยอมรับ ทุกปัญหารับทราบรับฟังเพื่อจะนำมาแก้ไขเพื่อจะนำไป ต่อเติมเสริมแต่งกับนโยบายที่มีอยู่ให้ได้นะครับ
ครับ
เพราะทุกคนเป็นส่วนหนึ่งของประเทศ ขอบพระคุณจริงๆขอบพระคุณเพราะฉะนั้นถ้าหากอยากแก้ปัญหาได้ ต้องชนะ
ครับ
แลนสไลด์
สไลด์อย่างเดียวครับ
ก็ถ้า
นโยบายนี้เราจะทำให้แลนสไลด์
นโยบายออกมานะครับว่าพรรคเพื่อไทยมีนโยบาย10ข้อเนี่ยครับออกมากี่ข้อก็แล้วแต่เนี่ยครับแล้วตรงนี้ฮะอาจจะมีเสริมให้แลนสไลด์แน่นอนครับนะครับแต่ถ้านโยบายที่เราเสนอไป10ข้อไม่ออกมาสักข้อเลยคนที่เขาติดตามอยู่เขาเป็นสักขีพยานกันอยู่เนี่ยฮะอาจจะต้องกลับมาคิดแล้วว่าพรรคเพื่อไทยไม่เห็นหัวคนไทยพุทธเหมือนกับที่ผ่านมาของคนอื่นหรือเปล่านะฮะเพราะงั้นต้องฝากนะครับว่าจริงจังนิดหนึ่งนะครับนี่เรื่องใหญ่10ข้อนี้แต่ละเรื่องเนี่ยเป็นความเป็นความตายของคนไทยพุทธคณะสงฆ์ทั้งแผ่นดินมาก่อนนะครับ
เออ เออ
ก็ยืนยันว่า
ยิ่งถ้าทั้งเนี้ยทั้งท่านเนี่ยเป็นนักกฎหมายเก็ตเลยฮะแค่ฟังนี่ก็รู้เลยฮะว่าใช่
ก็ต้อง
นะฮะ
นั้นก็ต้องให้ความยืนยันกับท่านว่า
ไม่ยากเลยฮะ
พรรคเพื่อไทยรับฟังทุกปัญหาของศาสนาของลัทธิความเชื่อ
ครับ ครับ
นะครับคือรับฟัง
แต่วันนี้ผมเข้าใจว่าปัญหาของคนพุทธน่าจะเป็นครั้งแรกในรอบหลายสิบปีที่ได้ออก
นี่ก็จะรับไว้
มาที่
เป็นไปประกอบเป็นนโยบายพรรคนะครับผมครับ
มาเป็นที่สาธารณะนะ
ยินดีครับมีปัญหาอะไรก็เข้ามาที่พรรคจะ
ก็ เราก็จะติดตามโดยนโยบายนะฮะว่าจะเลือกไม่เลือกอีกทีนะฮะ
ขอบคุณมากครับ
มันจะเป็นทั้งลูกหลานเราด้วยต่อไป
เราหวังอย่างนั้นนะ
เพราะเราไม่ได้ไปเอาเปรียบใครทั้ง10ข้อเราแค่เรียกร้องสิ่งที่พระสงฆ์เราถูกเอาเปรียบ
อันเนี้ย
คนไทยพุทธเราถูกเอาเปรียบนะครับช่วยแก้ตรงนี้ได้เนี่ยหนึ่งค่าใช้จ่ายค่าครองชีพเราก็ถูกลงคนได้รู้เรื่องนี้เขาก็อยากจะเลือกพรรคเพื่อไทยมากขึ้นมันก็จะ
ลดทันที
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
แลนสไลด์ง่ายขึ้น
ทำทันทีลดทันใดฮาลาลเนี่ย
นะครับ
คุณไม่ต้องไปขึ้นอย่างเดียวไอ้500 บาท600 บาทเนี่ยเราเห็นด้วยนะแต่อีกขาหนึ่งคุณลดตรงนี้ออกไป มันได้สองเด้งฮะ
ขออนุญาตอธิบายนิดนึงบางสิ่งที่ท่านเรียกร้องมามันก็เป็นนโยบายส่วนจะแก้ได้ก็อยู่ที่กราบเรียนนะอยู่ที่รัฐสภา
ครับ
เข้าใจ
นะครับ
เข้าใจฮะ
แต่ยังไงนะ
ขอ นโยบายมา
พวก
รับ
ก่อน
เรา
ไว้เลยครับ รับไว้
ทุกคนต่อไปอปส จะชี้เป็นชี้ตายประเทศ
ก็คนไทยทุกคน
ดูไปแล้วกัน
มีโอกาสที่จะ
ไม่ต้องห่วง
ร่วมไม้ร่วมมือ
โอเคฮะ
ทำให้ประเทศมีความสุขนะครับ
วันนี้ เราต้องการสื่อสารสองทางนะ
ได้ครับได้ครับก็
ฮะ
ยืนยันท่านอีกว่าถ้ามีนโยบายดีก็นำเสนอได้ครับ
เพราะที่ทุก อันนี้ดีแน่นอนฮะดีผมจากคนส่วนใหญ่เลยฮะ
เสนอได้
ครับ
แล้วพรรคก็ไม่เหนื่อยในการหาเสียงคนพุทธ90 กว่าเปอร์เซ็นต์มันง่ายจะตายไป
มันง่ายจะตายไหม
ตอนนี้พรรคท่านได้เปรียบเพราะว่าผมมาพรรคท่านที่แรกก่อนคนแรกก่อน
ต้อง
เพื่อนเอารีบไปเสนอปุ๊บนะฮะท่านผู้ชมเห็นด้วยไหมครับใช่ไหมครับเอาไปเสนอก็เอาไปออกเป็นนโยบายตอนนี้เลยป้ายหาเสียงเลยนะครับได้เปรียบเลยครับแลนสไลด์แน่นอนแต่ถ้าเกิด
ขึ้นพรึบไปเนี่ย ชิงจังหวะเดี๋ยวนี้เลยฮะ
ต้องกราบเรียนว่าพรรคก็ที่ผมกราบเรียนไปตะกี้นะว่าพรรค เคารพความเชื่อทุกศาสนา
อันนี้เข้าใจแล้วฮะเข้าใจแล้ว
นะครับคือเราไม่ได้บอกว่าเราจะทำอย่างพุทธอย่างเดียวทุกลัทธิความเชื่อทุกศาสนา
ใช่ครับ
อันเนี้ย พุทธจะไม่ค่อยได้ทำนะ
ขอบพระคุณมาก
แต่พุทธไม่ค่อยได้ทำที่ผ่านมาพุทธไม่ค่อยได้ทำใช่ไหมแต่นี่ฮะเขาเกิดว่าอยากจะช่วยคนส่วนใหญ่ประเทศก็
ทำให้คนอื่นเขาเยอะแล้วทำให้คนอื่นเขาเยอะแล้ว อันเนี้ย
เห็นด้วยครับเห็นด้วยเห็นด้วยเป็นข้อเรียกร้องที่ดีครับเป็นข้อเรียก
เนี่ยฮะ10 ข้อ นะครับก็คือ
ผมมาช่วยเพื่อไทยโดยตรงเลยนะเนี่ยนโยบาย
ร้องที่ดี ขอบคุณมาก
คุณได้เปรียบใครกันเลยอ่ะคุณได้รู้ข้อมูลก่อน10ข้อเนี่ยกันได้กันบ้านก่อนเลยว่าเอาไปทำแล้วคนเลือกเยอะ
พวกเนี้ย
ผมพูดต่อหน้าพระ ฟ้าดีแล้วนะคนว่าเพื่อไทยผมบอกมึงด่าเขามึงมาเลิกยาบ้ากูดูอย่างเดียวพอ
ใช่ไหมฮะ
ผมพูดทุกอันนี้เรื่องจริงนะผมไม่ได้
อันนี้เป็นจุดเด่นเนี่ยทักษิณเขาทำอย่างนั้นจริงๆนะฮะ
ผมพูดมาเป็น